มีปลาคังลวกครับ ปลาคังลวกจิ้มเนี่ยมีน้ำจิ้มกินเลยครับ ลองช้อนดูดิปลาอะไรคุณ ปลาม้าเนาะ ใช่ไหมดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ โดสวัสดีครับพี่ยา นี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ เรือนแพ ชื่อร้านอะไรนะเรือนแพสุพรรณ เรือนแพครัวสุพรรณฮะ เรามาที่ก็อยู่ตรง วัดอะไรวัดสัมปะซิวนะเลยวัดสัมปะซิวมานิดนึงเรือนแพครัวสุพรรณฮะ นี่บรรยากาศดีมากเข้ามาจอดรถมาอยู่มาเจอนี่นานๆเห็นทีฮะเห็นตอนเด็กๆแล้วก็ไม่ค่อยเห็น ต้นสาเกนะ เพื่อนรู้จักไหมฮะต้นสาเกเนี่ยต้นสาเกงามงามกำลังออกลูก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะฮะ หาดูยากนะต้นสาเกแล้วนี่กำลังติดลูกเยอะเลยอ่ะ สาเก ลูกเยอะเลย ไปงั้นเราเดินไป เนี่ยฮะถนนแยกมาถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็ออกเส้นหลักเส้น บางบัวทองสุพรรณนะฮะ แล้วก็เลยตัวเมืองมาเข้ามาทางวัดสัมปะซิว ไป ครูตั๊กวันนี้วันอะไรนะวันวาเลนไทน์ใช่ไหม วันวาเลนไทน์ครูตั๊กอยากจะ ไหว้พระ แต่เมื่อเช้านี้ไปทำส้มตำ กินกับพี่แตนนะกับไปทำแกงอะไรนะคุณแกงไก่อีสานใส่เส้นร้อน
ใส่เส้นร้อน
กินเสร็จก็ครูตั๊กอยากไหว้พระก็เลย ไปที่วัดป่าเลไลเสร็จแล้วตรงนี้ก็เลยมาหาอะไรทานตอนเย็นก่อนกลับกรุงเทพฮะ จะลงแพหรือนั่งข้างบนนี่ก็นั่งข้างบน ลงแพเดี๋ยวไปเดินไป ค่อยๆเดินเดินช้าๆโดเดินช้าๆระวังตกบันได ตอนนี้แสดงว่าน้ำลดลงนะฮะ น้ำลดลง ก็แพก็เลยต่ำลง ถ่ายย้อนขึ้นมาให้ดูว่าบันไดสูงนะเพราะ ว่าน่าจะน้ำน้อย น่าจะน้ำน้อยก็เลย ทำให้ขึ้นบันได มาสูง นี่ฮะเนี่ยเดินขึ้นมาจากนี้ สูงมาก แพนางพิมพ์ ก็มีบรรยากาศเขาเปิดเพลงนะฮะผมก็ พูดกลบเสียงเพลงแล้วกันเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำที่นี่น้ำแม่น้ำอะไร แม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีนนะฮะ แต่พอผ่านสุพรรณเขาเรียกแม่น้ำสุพรรณนะป่ะใช่ไหมที่เขาบอกว่าแม่น้ำหลายชื่อเนาะ ไปนครปฐมก็แม่น้ำนครชัยศรี ตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนหรือว่าแม่นั่งตรงนี้ก็เรียกแม่น้ำสุพรรณนะเนาะ นี่ฮะบรรยากาศ คนน้อยดีฮะ นี่เงียบสงบ ไม่ค่อยมีเรือเหรอพี่
เอาน้ำส้ม น้ำส้มคั้นแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำ
นี่ให้ดูบรรยากาศครับ
แตงโมค่ะ
แดดล่มลมตกพอดี
ค่ะ
เมนูให้ดูเล่นๆนี่ครับ
ร้องเพลงให้ฟัง
มานี่ต้องกินปลาม้าสิคุณ มาแล้วกับข้าวครับ อันนี้ ปลาม้าผัดชา นะฮะที่สั่งไป ของพี่โดโดมาแล้วครับนี่ อันนี้ปลาคังลวก
ขังอ้วก
นี่ครับ พี่โดโดกินอันนี้เลยนี่พี่โดโดขาดไม่ได้ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวกะเพราคลุกฮะ
แกงต้ม
ไม่กินข้าวขาว <laughs>
แกงต้ม
เราได้สั่ง น้ำแกงให้พี่โดโดไหมเนี่ย
เรือบอกแกงส้ม
แกงต้ม
แกงส้ม
บางครั้งลูก
ยำอะไรนะ
ยำมะเขือยาว
ยำมะเขือยาวครับครูตั๊กสั่ง มีปลาคังลวกครับ ปลาคังลวกจิ้มเนี่ยมีน้ำจิ้ม จิ้มน่ารับประทานเหมือนกัน
มะเขือยาวอ่ะไปเลยลูก
นี่คือเลย ปลาเขาแบบ ตัวใหญ่อะหนังหนาน่าดูเลยครับเพื่อนๆ หนังหนา หนังหนานี่แปลว่า
อร่อย
ตัวใหญ่ใช่ ปลาคังหนังหนาแปลว่าตัวใหญ่ ส่วนมากกินปลาคังที่กินตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วเนื้อมันจะแน่นนะมันจะหนา
อร่อย
ใครกินอะไรอร่อย
ยำมะเขือยาว จัด
แต่ว่าแม่ครัวทำกับข้าวอร่อย อย่างนี้เลย น้ำจิ้มอร่อย มาแถวสุพรรณ ต้องกินอาหารเป็นพวกปลาครับถึงจะอร่อย หนังหนามาก อร่อยครับ มาชิม ปลาม้าบ้างครับ ปลาม้านี่เป็นปลาประจำถิ่นของทางสุพรรณนะ แขกมาเต็มเลยคุณต่อโต๊ะแล้ว เหมือนทุกครั้งอะคุณ ตอนเรามาไม่มีคนนะ พอโดโดมาพอกับข้าวอย่างแรกมาก็จะ คนก็จะเยอะครับ มีแกงส้มไหมจ๊ะ
แกงส้มมี
แกงส้มอะไรได้บ้าง
แกงส้มปลาช่อน แกงส้มชะอมกุ้ง แกงส้มปลากระพงปลา
คุณเอาอะไร แกงส้มปลาม้าไหม
เป็นถ้วยนะ
มานี่กินมาไหม
เป็นถ้วย
เอาเป็นถ้วยแกงส้มปลาม้า
เป็นถ้วย เป็นถ้วยเป็นถ้วยนะ
น้องกับพี่วันถ่ายรูปเฉย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้ แขกกำลังเข้า
ตัวกินใหญ่เลย
นะครับ นี่ครับปลาม้า ปลาม้าเดี๋ยวเราสั่งแกงส้มปลาม้า มาสุพรรณต้องกินปลาม้าครับ ไม่รู้นะผมว่าที่ไหนมีไหม FC ถ้า FC ทราบว่า ปลาม้ามีนอกจากที่สุพรรณมีที่ไหนอีก ก็ช่วย
นี้
คอมเมนต์มานะฮะ แต่ว่าพอผมมา ปลามาสุพรรณเนี่ยมีปลาม้าแล้วก็ปลาโจกปลาโจกนี่เหมือนกันป่ะไม่รู้นะ
รู้จักมาก
แม่ครัวเขาทำนะแม่ครัวโอเค
น่ารสจัดมากเลย
เขาใช้ปลาตัวใหญ่ด้วย เพราะว่า อย่างปลาม้าเนี่ย ชิ้นใหญ่แล้วเนื้อเยอะ นะครับ นุ่ม อร่อยเนาะ แล้วเขาผัดฉ่าเขาไม่ผัดเขาไม่เผ็ดมากอ่ะคุณตั๊กบอกอร่อยนะโอเค
รสจัดจะไม่เผ็ด
รสจัดเราก็ถ้าอยากเผ็ดอย่างผมนี่ผมว่าใส่เอาพริกไทยครับ พริกไทยอ่อน ดูโดเขารอแกงส้ม สะใจ ถ้าอร่อยจะสั่งอีกนะปลาคังด้วย คนมาเรื่อยๆเนาะ เสียงปลากระโดดตึงตังตึงตังฮะเพราะว่า ในแม่น้ำนี่ปลายังเยอะอยู่นะ มาสุพรรณก็ต้องกินปลาม้าให้สะใจ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นตัวใหญ่ ปลาม้าเนี่ยเป็นปลาเกล็ดนะ เมื่อกี้ไปที่วัด ป่าเลไลนะก็เห็นเขาเอามาเป็นแดดเดียวขายนะลืมถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่ที่นี่เขา ก็ผัดฉ่ารสชาติ เขานัวๆไม่เหมือนกับผัดฉ่าที่เรากินกับปลาทะเลนะ อันนั้นมันจะดูเข้มข้นแต่นี้เขาจะดูรสชาตินัวๆหน่อย ลองกินไหมปลาไหม ดูอย่าไม่กล้ากินผัดฉ่าครับ ทีนี้ไปผัด ปลาเยอะมากครับ ปลาเยอะมาก เห็นน้ำนิ่งๆที่แรกนึกว่าไม่ค่อยมีปลา แต่ว่าตรงนี้ปลาคงมาอาศัยเยอะด้วยครับเพราะว่า เขาให้อาหารปลากัน ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นปลาสวายเนาะ ปลาสวายเยอะเลยอ่ะ นี่เป็นปลา เหมือนปลาหน้าวัดทั่วไปปลา ที่อยู่ใกล้ๆใต้แพร้านอาหาร ว่าเป็นแหล่งอาหารปลาเข้ามา คือมีปลาตะเพียนนะหางแดงๆน่าจะตะเพียนเนาะ มีหางแดงๆนะฮะตะเพียนครับมาแล้วมาแล้วครับแกงส้ม เราสั่งแกงส้มอะไรนะมั้ยแกงส้มปลาม้าเนาะ
แน่ใจว่าเป็นปลาม้าหรือปลาช่อน
แกงส้มปลาม้า ปลาม้าปลาม้า ปลาม้าอ่ะลอง ให้นั่นดูกินเลยครับ ลองช้อนดูดิปลาอะไรคุณ ปลาม้าเนาะ ใช่ไหม เราสั่งปลาม้าใช่ คือปลาม้าปลาม้า แต่เขาทอด
แกงส้มดอกแคที่ได้ใช่
ลองชิมบอกรสชาติหน่อยคุณว่าเป็นไงอร่อยไหมแกงส้มเขาแต่ข้าวเขาก็โอเคทุกอย่างเนาะรสชาติดีทุกอย่าง
ยอดสว่าง รสจัดมาก
จัดไหม
เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆหอมดอกแค
ใส่ดอกแครด้วยใช่ไหม เหมือนเหลืองเหลืองเหมือนสไตล์แกงใต้ป่ะไม่
ใช่
เหรอ เหมือนแกงใต้เอาตักให้ชิมหน่อย นี่ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะฮะภาพอาจจะมืดไปหน่อย ให้ดูวิวบรรยากาศครับ แม่น้ำก็สงบเงียบดีครับ หันมาดูวิวฝั่งผมบ้างฮะ ด้านหลังดูแม่น้ำทางด้านนี้บ้าง ชิมแกงส้มกัน หอมมาร้อนๆครับ ทีแรกกับข้าวก็เร็วดีตอนนี้ ไม่รู้ช่องโดโด้พาเที่ยวเป็นไงเรามาแทบจะเป็นโต๊ะแรกนะฮะ ซึ่งผมมามันก็จะ5 โมงแล้วนะใช่ไหมคุณ จะ5 โมงเย็นอยู่แล้วอะก็ไม่ค่อยมีคนเรายังนึกว่าเงียบๆดี พอนั่งกับข้าวมาอย่างแรกเท่านั้นแหละคนทยอยทยอยมาตอนนี้ เต็ม เต็ม3แพละ คือผมว่าคนสุพรรณเขากินรสชาติ มันไม่เหมือนที่เคยกินอ่ะ แกงส้มเขาก็จะรสชาติไปอีกแบบหนึ่ง ผัดชาก็ไปอีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็จะออกหวานนะคือสรุปว่าทางสุพรรณเนี่ยเขาจะออกหวาน มีความรู้สึกว่ากับข้าวจะออกหวาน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 กว่าที่เคยทานหน่อยจริงไหมคุณออกหวานนะ อย่างแกงส้มที่ทานอยู่นี้ก็จะ หวานหวานเค็มๆนะเปรี้ยวน้อย
ใช่
เนาะไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ไม่ค่อยเปรี้ยวคือไม่ใช่เปรี้ยวนำอ่ะ จะเป็นหวานนำเค็มแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อย
เยอะน้อยอะ
หวานกับเค็มจะเด่นกว่านะเปรี้ยวน้อยเนาะ เป็นเฉพาะร้านนี้หรือว่าเป็นทั่วไปก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วกลิ่นก็เหมือนกับเขาเข้าเครื่องแกงที่ไม่เหมือนกับ เครื่องแกงของกรุงเทพอ่ะ เพื่อนๆที่ คุ้นเคยก็คอมเมนต์คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะ
แก
ผมว่าคนสุพรรณนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มากินทางสุพรรณเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงว่าเค็มอ่ะเค็มมันจะออกเค็มปลาแรมปลาแรมมากกว่าแกงส้มที่ผมเคยทาน ตอนนี้ช้า อาจจะช้าเพราะว่าเขาเอา ปลาม้าไปทอด เป็นปลาทอด ให้โดโด้เลยให้โดโด้เลย
พอแล้วสิ
พอแล้ว พี่โดพอแกงส้มมาลุยเละเลยครับ แกงส้มข้าวผัดนี่อาหารโปรดของพี่โดโด้ครับ
เขาจะกินเที่ยง
เกลี้ยงเลย น้ำแกงก็เกลี้ยงฮะเพราะว่ารอมานาน
แสดงว่าอร่อย
นี่ไงคุณสั่งมา
เขาสั่งยำมะเขืออย่างเดียว
เดี๋ยวทานอันนี้ให้หมดของอร่อย มาที่นี่อร่อยที่สุดก็คืออันนี้ครับนี่ ปลาคังลวก ชอบตรงที่ว่าเขาใช้ปลาใหญ่หนังหนาดี คือปลาคังเลยถ้าใช้ตัวใหญ่ ตัวละเป็นโลตัวละเป็น 2-3 โลเนี่ยหนังจะหนา จะอร่อยแน่นอนครับ จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ชิ้นโอะโอะชิ้นใหญ่ๆเลย ท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ตกดินฮะเก็บภาพให้เพื่อนดูก่อน บรรยากาศแม่น้ำ ท่าจีน หรือตอนนี้อยู่ตรงสุพรรณเนี่ยเดี๋ยวจะผ่านตัวเมืองสุพรรณเขาเรียกแม่น้ำสุพรรณ ตามไปขึ้นค่าย อร่อยครับ ชิ้นสุดท้ายเหมา เดี๋ยวเราคงจะทานเสร็จ ตอน พระอาทิตย์ตกดินพอดีเนาะ เดี๋ยว ค่อยๆขับรถกลับกรุงเทพฮะ เพื่อใช้เวลาอีกชั่วโมงถ้ารถไม่ติดนะโอ้วันนี้หยุด3 วัน ไม่รู้ว่า เดี๋ยวตอนใกล้ๆถึง เข้าตัวกรุงเทพแถวบางบัวทองรถจะติดหรือเปล่านะ รถอาจจะกลับจากต่างจังหวัดนะครับ วิดีโอเกลี้ยงเลยครับ สมกับที่รอแกงส้มเมื่อกี้เขานั่งรอแกงส้มนะ แกงส้มมาลุยเละเลย น้องพนักงานมาเปิดไฟใน แพแล้วฮะ
คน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 นะ คนคนนี้ โนได้
อิ่มยังพี่โดอิ่มยัง
ที่ได้
อิ่มอร่อย สะใจ กลับบ้านได้ยังครับ
แล้ว
คิดถึ
บ้าน
งบ้าน
ราคา
งั้นสำหรับ มาสุพรรณนะครูตั๊กอยากไหว้พระ
เอาไว้
เราก็ออกจากกรุงเทพประมาณบ่าย 2 โมงเนาะมาถึงนี่4 โมงไหว้พระเข้ามาที่นี่เกือบ5 โมง นะครับ ตอนแรกมาเพื่อนคงเห็นนะเหมือนเงียบๆเหงาๆที่จอดรถก็ไม่มีรถจอดแพลงมาก็เงียบๆมา นี่ฮะตอนนี้พอช่องโดโด้พาเที่ยวมาเนี่ยเต็มหมด เต็ม งั้นคลิปนี้ ก็คงเท่านี้นะครับอิ่มอร่อย เดี๋ยวเรียกน้องเข้ามาคิดตังค์ มานั่งเท่าไหร่ชั่วโมงกว่าๆเพิ่งเห็นเรือลำเดียวครับ <laughs> คุณลุงพายเรือ เป็นลำเดียว กลับแล้วครับ โดครับเดินช้าๆเดินช้าๆ เดินช้าๆดูบรรยากาศ แพ สุพรรณนะครับ ร้านอาหารแพสุพรรณ โดโด สูงมาก <laughs> พนักงานต้องแข็งแรงมาก <laughs> เดินขึ้นเดินลงฮะ วันๆไม่รู้กี่เที่ยวต่อกี่เที่ยวฮะ โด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  ต้นไม้เยอะดีครับที่นี่ เมื่อกี้ในแพเขาเปิดเพลงค่อนข้าง เยอะก็เลยกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ฮะ ให้ดูบรรยากาศ เมื่อกี้ขาเข้าเขายังไม่ได้เปิดไฟฮะอันนี้เขาเปิดไฟก็ สวยงามดี บรรยากาศโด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 
โดโด โด
ก็ คลิปวันนี้มาวันเดียวฮะมาเที่ยวสุพรรณ นี่ฮะ ก่อนปิดคลิปโฆษณาเสื้อก่อนเนี่ยเสื้อโดโด้พาเที่ยวนี่ที่พี่โดโด้ใส่แล้วก็ที่ผมใส่เนี่ยครับ
พาเที่ยว
เพื่อนๆสนใจเป็น
FC
ที่ฉลอง 200,000 Subscribe นะครับ สนใจก็เข้าไปในลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับครับก่อนปิดคลิป เราขึ้นมาจากแพของแพเรือนแพครัวสุพรรณนะครับ ก็ โฆษณาเสื้อก่อน <laughs> เห็นบรรยากาศด้านหลังเขาต้นไม้เยอะดีสวยงามดีครับเพื่อนๆครับก็เนี่ยเสื้อโดโด้พาเที่ยวรุ่นฉลอง 200,000 Subscribe นะครับ เนี่ยฮะ เพื่อนๆสนใจก็เข้าไปในลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะฮะกดลิงก์เข้าไปใน กลุ่มไลน์เสื้อโดโด้พาเที่ยวนะครับ ไปดูขนาดไซส์เสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สนใจก็สั่งซื้อได้ในลิงก์ เสื้อโดโด้พาเที่ยวในกลุ่มไลน์เลยนะครับงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับโดครับกลับบ้านยังสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ